หมอบหมอบ
หมอบก่อน คอยนะ คอย
คอย
คอยก่อนนะ
อุ้ยดูหน้าตา
คอย คอย คอยก่อนนะ
สมาธินิ่งมาก
คอยนะ
ดูมีการเหลือบแอบมอง
คอย กินได้ กินได้
อ๋อ
ไม่ถึงเลยไม่ค่อยเยอะ
ต้อง
นี่ถ้ากิฟมีไฟนี่น่า
ต้องบอกต้องบอกให้กิน
ใช่พี่แต่ถ้าถ้าเราแบบเดินแบบไม่สนใจเลยพี่น้ำลายหยดแล้วอ่ะ
รักมากเลยนะ
<laughs> ไม่รอแล้ว
แต่แต่ถ้าไม่บอกให้กินก็ก็ก็ไม่ค่อยกินครับไม่กิน
อย่าง โอ้โห
ไหนกิฟมีไฟกิฟมีไฟกับ
กินไม่ไฟลุก
พี่พี่ก่อน
ลุกก่อนลุกลุกขึ้น
ลุกก่อนลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน
ลุกขึ้นครับ
อ่ะลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นแล้ว อ่า โอ้ยหวัดดีแล้วจะเอาจะเอาจะได้
อ๋อกิฟมีไฟ
เออโอ้ยจะเอา
อ๋อหวัดดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
หวัดดีก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
มานี่นี่นี่ขนมเปียมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหน ข้างซ้ายหรือข้างขวาอ่ะข้างไหนข้างไหน ข้างไหน ขนมอยู่ข้างไหนเอาข้างไหนข้างนี้อ๋อไม่มี.